สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับ ได้เวลาเด็กอ้วนเล่นน้ำแล้วครับผม ดู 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 ไม่รู้ไปเล่นน้ำอะไร นู่น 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 เจอไม่ได้ครับ ดู ดูเล่น ดูสิ ดูสิ <laughs> เล่นแบบมีความสุขเลย เด็กอ้วน มาปล่อยกินหญ้าครับ พอเจอหนองน้ำนะครับผม มาปล่อยกินหญ้าเนาะ มาเลี้ยงธรรมชาติ มาเจอน้ำแล้วไม่อยู่แล้ว อดใจไม่ไหว คุณตาว่าพามาเล่น พามากินหญ้า เจอหนองน้ำวิ่งลงเลย แม่แม่เอ้ย วิ่งลงเลย ดูสิ ดู ดู น้ำก็เป็นโคลน ดูเล่น ดูเล่นใหญ่เลย ดูสิ ดูเด็กอ้วนทำ น้ำก็เป็นโคลนก็ไม่ยอม ก็อยากจะเล่น ดูสิ ดูคุณนอนลงป่าหญ้าเลย ปล่อยกินหญ้าอยู่ฝั่งน้ำ เห็นน้ำแล้ววิ่งลงเลย ชอบมากเลยเนาะ เรียกไว้ก็ไม่อยู่ วิ่งลงเลย ดูทำ เล่นแบบมีความสุข นี่ก็ต้องเอาไปลงน้ำอีก <laughs> เปื้อนโคลนมาเลย เปื้อนโคลนเลย โอ้โห เปื้อนโคลนมาเลย ถอย ถอย ถอยลงไป ดูทำ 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 อยู่ตรงนั้นไม่พอใจ ไป ถอยดิ ถอย จะไปชนต้นไม้ทำไม เออ จะไปศัตรูแต่ต้นไม้ นู่น ลงน้ำ เดี๋ยวพาไปอาบน้ำสะอาดอีก เล่นน้ำนี่เสร็จไปเล่นน้ำสะอาดอีก เอา เอาดู ป่าผักบุ้ง ป่าผักบุ้งพังหมด มีสระน้ำส่วนตัวเล่น ชอบราด ชอบ ชอบจริงๆ เลย เจอน้ำไม่ได้ โอ้โห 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 เจอน้ำมันก็เล่นทั้งวัน น้ำขุ่นหมดเลย <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยเจอน้ำไม่ได้เหมือนเด็ก ดู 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 จับ เติ้ม โอ้ สนุก สนุก ช่วงนี้ก็กลางวันก็ร้อนๆ นะครับผม ต้องพาลงน้ำบ่อยๆ เนาะ เพื่อให้จิตใจจะได้เย็นๆ เนาะ <laughs> เออ ชอบมากเลย ชอบมากเลยคุณแม่เอ้ย เฮ้ย ฟังอะไรอีกล่ะ <laughs> สวัสดีครับก่อนเลย สวัสดีครับ ครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยครับ ชอบคลิปน้องถุงเงินเล่นน้ำนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องพลายถุงเงินของเราด้วยครับผม ดู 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 ไม่ยอมขึ้น คุณตาจะพาขึ้นได้ไหมวันนี้ จะขึ้นจากน้ำได้ไหมวันนี้ เออ ไปเจอน้ำแล้วจะพาขึ้นจากน้ำได้ไหมวันนี้ ดูเขาทำสิ ดูเขาทำสิ พอยัง ถ้าพอแล้วจะพาขึ้น ขึ้นก็ขึ้นเด้อ เดินลงไป ไป คันจิไปก็ไป คันจิขึ้นมาก็มา มา มา ถ้าพอแล้วก็ขึ้นมากินหญ้าต่อ มา มาลูกมา มา มาลูกมา มา มาลูกมา มา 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 ถ้าเหนื่อยแล้วก็มา มากินหญ้าต่อมา พอไปเลี้ยงต่อ โอ้ ดู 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 ไม่ยอม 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 แม่ ไม่ยอม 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 จะพาขึ้นไม่ยอม นอน นอนกวน นอนกวน ดูนอนกวนคุณตาสิ ดู ดูจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนี่ ดู จะขึ้นฝั่งก็ขึ้นมา โอ้ย เด็กอ้วนนี่ ครับผม มา จะพาไปกินหญ้ามา